ภาวะผู้นำที่ดีคืออะไร ทำไมคุณสมบัติข้อนี้ถึงเป็นสิ่งที่ทุกองค์กรต้องการล่ะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Wisdom ปัญญาวิชาชีวิตพอดแคสต์ครับ วันนี้ครับคุณผู้ฟังครับผมได้นำสาระความรู้ดีๆมาเล่ามาแชร์แบ่งปันกันเช่นเคยครับ ถ้าหากคุณผู้ฟังนะครับอยากประสบความสำเร็จในชีวิตได้เร็วกว่าเดิมนะครับ รวยและมีรายได้มากกว่าเดิมนะครับ และเป็นที่ต้องการของทุกธุรกิจ คุณผู้ฟังต้องฝึกทักษะการมีภาวะผู้นำครับ แบบคนสำเร็จครับ วันนี้ครับผมจะมาแชร์จากหนังสือ The Self Aware Leader นะครับ ผู้เขียนครับคุณจอห์น ซี แม็กซ์เวลล์ครับ จงรู้จักตัวเอง เน้นจุดแข็งปลุกพลังทีมครับ ก่อนเข้าเนื้อหานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ ที่สนับสนุนรับฟังรับชมกันมาโดยตลอดนะครับ หากคุณผู้ฟังนะครับเพิ่งฟังครั้งแรกนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ ขอฝากช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องผมด้วยครับ และสามารถที่จะแชร์ความรู้ให้คนที่คุณรักได้ด้วยนะครับ เพราะนี่คือช่องสังคมแห่งการแบ่งปันความรู้ครับ ช่วยทำให้ชีวิตของเราทุกคนดีขึ้นในทุกๆวันครับ คุณผู้ฟังครับ หากพูดถึงทักษะทางองค์กรหรือผู้นำธุรกิจต้องการมากที่สุดในยุคนี้นะครับ อีกหนึ่งอย่างครับ นอกเหนือจากจะเป็นเรื่องทักษะในการทำงานแล้วนะครับ ทักษะการเป็นผู้นำหรือการมีภาวะผู้นำที่ดี ถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสิ่งที่ทุกๆองค์กรและเจ้าของธุรกิจตามหาครับ เพราะหากไม่มีผู้นำที่ดีนะครับ งานต่างๆก็อาจไม่ประสบความสำเร็จได้ดีครับ และในหน้าที่การเป็นผู้นำนั้น ถือว่าสำคัญมากๆครับ เพราะหากผู้นำดีก็จะพาทีมและองค์กรและธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าเดิมครับ แต่หากหัวหน้าทีมไม่ดีก็อาจจะทำให้งานที่ได้รับมอบผลลัพธ์ออกมาไม่ดีเช่นกันครับ และอาจส่งผลให้ ระบบงานมีความล่าช้าอีกด้วยครับ วันนี้ครับคุณผู้ฟังครับ หมดความกังวลได้เลยครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ปฐมบทแรกจุดเริ่มต้นของการเป็นผู้นำที่ดีด้วยการนำตัวเองให้เก่งก่อนนำคนอื่นครับ เกี่ยวกับผู้เขียนนะครับ คุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์นะครับ เป็นนักเขียนขายดีอันดับหนึ่งของ New York Times ครับ เขาเป็นทั้งโค้ชและเป็นนักพูดที่เขียนหนังสือติดอันดับขายดีหลายเล่มครับ หนังสือของเขานะครับได้รับการแปลเป็นภาษาต่างประเทศ ถึง ห้าสิบ ภาษาครับ และมียอดขายรวมมากกว่า สามสิบสี่ ล้านเล่มครับ เขานะครับได้รับการยกย่องให้เป็นผู้นำธุรกิจอันดับหนึ่งโดย เอ เอ็ม เอ ครับ และได้รับการยกย่องให้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาวะผู้นำที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก โดยนิตยสาร ไอ เอ็น ซี ครับ องค์กรของเขานะครับ ฝึกอบรมผู้นำหลายล้านคนจากทุกประเทศเลยนะครับ คุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์นะครับได้เล่าว่านะครับวิธีนำตัวเองให้เก่งครับ ความจริงนะครับก็คือครับการจะทำกิจการงานใดให้ประสบความสำเร็จนะครับ เราต้องเรียนรู้ที่จะเลิกขวางทางตัวเองครับ ทั้งผู้นำและใครๆก็ตามทำเช่นนั้นครับ เพราะผมนะครับรู้มาหลายปีแล้วนะครับว่าการนำตัวเองเป็นเรื่องยากเข็ญครับ จึงต้องใช้หลายขั้นตอนเพื่อช่วยให้ปรับตัวเองเก่งขึ้นครับ ผมนะครับพยายามนำตัวเองให้ดีด้วยกลยุทธ์ สี่ ประการที่จะกล่าวถึงต่อไปนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างสำหรับใช้นำผู้อื่นครับ กลยุทธ์เหล่านี้ครับจะช่วยให้คุณนำตัวเองเก่งขึ้นได้ครับ หนึ่ง ครับ เรียนรู้วิธีเป็นผู้ตามครับ มีเพียงผู้นำที่ตามเป็นเท่านั้นนะครับ จึงจะรู้วิธีนำคนอื่นได้ดีครับ จะเป็นผู้นำที่ดีได้ก็ต้องเข้าใจโลกของผู้ตามครับ คุณจะเข้าถึงลูกทีมได้ก็ต่อเมื่อเข้าใจความคิดอ่านของเขาครับ รู้ว่าการอยู่ใต้อำนาจเป็นอย่างไร จึงเข้าใจดีว่าควรใช้อำนาจอย่างไรครับ ในทางตรงกันข้ามนะครับ ผู้นำที่ตามไม่เป็นนะครับ หรือไม่เคยยอมรับอำนาจของผู้นำมาก่อนนะครับ มักจะเป็นคนยะโสโอหังครับ ไร้เหตุผล กิริยากระด้าง และเผด็จการครับ ถ้าคำเหล่านั้นนะครับ อธิบายภาวะผู้นำของคุณนะครับ คุณต้องขบคิดใคร่ครวญแล้วนะครับว่า ผู้นำที่ยโสยากที่จะมีประสิทธิภาพในระยะยาวครับ พวกเขาห่างเหินจากผู้ตามครับ เพื่อนร่วมงานและผู้นำของตนครับ เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะยอมรับภาวะผู้นำของผู้อื่นและตามให้เก่งนะครับ คุณก็จะเป็นผู้นำที่ถ่อมตนและมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่เราต้องทำและควรเตือนใจตัวเองนะครับ นั่นก็คือ สอง ครับ การสร้างวินัยครับ การกระทำและการตัดสินใจของเรานะครับ การตัดสินใจดีๆ อย่างต่อเนื่องครับ การทำเรื่องที่เหมาะสมเมื่อจำเป็นครับ และการยั้งใจไม่ทำเรื่องที่ผิดครับ ล้วนต้องการวินัยและจิตใจที่เข้มแข็งครับ นี่คือหัวใจหลักของการเป็นผู้นำที่เก่งครับ สาม หัดอดทนครับ คุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์นะครับ เขาได้เล่าว่าครับ ผู้นำหลายคนนะครับที่เขารู้จักมักใจร้อนครับ คาดการล่วงหน้าคิดไปก่อนครับ และอยากมุ่งตรงไปทันที วิธีนั้นครับก็ดีเหมือนกันครับ การนำไปก่อนหนึ่งก้าวทำให้คุณเป็นผู้นำครับ แต่เรื่องนั้นก็อาจเป็นเรื่องร้ายได้ครับ ถ้าคุณนำหน้าแต่ไม่อดทนกับทีมครับ ก็อาจไม่พอใจทีม แทนที่จะกระตุ้นทีมให้ตามมาครับ คุณจะเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพน้อยลงครับ คุณผู้ฟังครับ เรื่องที่คุ้มค่ามาเร็วในชีวิตนะครับ มีแค่ สองสาม เรื่องครับ ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าความเติบโตยิ่งใหญ่สำเร็จรูปฉับพลันทันใจนะครับ เราชินกับข้าวโอ๊ตปรุงสำเร็จ กาแฟปรุงสำเร็จ และข้าวโพดคั่วในเตาไมโครเวฟใช่ไหมครับ แต่การเป็นผู้นำครับไม่ได้เกิดขึ้นใน ชั่วข้ามคืนครับ ผู้นำแบบปรุงสำเร็จเสร็จเร็วด้วยเตาไมโครเวฟไม่มีอำนาจยั่งยืนครับ ภาวะผู้นำคล้ายๆการค่อยๆเคี้ยวไปในหม้อตุ๋นมากกว่าครับ ต้องใช้เวลาแต่ก็ได้ผลิตผลที่คุ้มการรอคอยครับ ผู้นำนะครับต้องจำไว้ว่านะครับ จุดประสงค์ของการนำไม่ใช่การไปถึงเส้นชัยก่อนใครครับ แต่เป็นการนำผู้คนไปให้ถึงเส้นชัยพร้อมกับคุณครับ ดังนั้นนะครับ ผู้นำต้องจงใจ ก้าวให้ช้าลงครับ อยู่ใกล้ชิดลูกน้อง ยอมให้ผู้อื่นช่วยทำวิสัยทัศน์ให้เป็นจริงครับ และกระตุ้นให้ทีมไปต่อครับ คุณทำเช่นนั้น ไม่ได้หากวิ่งนำหน้าทีมไกลเกินไปครับ หรือมีทัศนคติแย่ๆ เมื่อพวกเขาตามไม่ทันครับ สี่ รู้จักรับผิดชอบครับ คนที่นำตัวเองเก่งนะครับ รู้ความลับว่านะครับ จะไว้ใจตัวเองไม่ได้ครับ ผู้นำที่ดีนะครับ รู้ว่าอำนาจช่างเย้ายวนครับ และเข้าใจว่านะครับ ตนย่อมทำผิดพลาดได้ครับ การเป็นผู้นำแล้วปฏิเสธเรื่องนี้นะครับ เป็นการหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวครับ ตลอดหลายปีมานี้นะครับ ผมได้อ่านเรื่องราวผู้นำมามากมายครับ ที่พยายามจะเป็นคนดีครับ แต่ล้มเหลวไม่เป็นท่าในเรื่องภาวะผู้นำครับ คุณเดาได้ไหมครับว่าคนเหล่านี้นะครับ ส่วนใหญ่มีอะไรเหมือนกันครับ พวกเขาคิดว่าตัวเองไม่มีวันทำผิดครับ นั่นประมาทชัดๆครับ ผู้นำแบบนั้นนะครับ คิดว่าเขาไม่มีทางทำลายชีวิตตัวเองครับ หรือทำลายทีมหรือองค์กรได้ครับ การเรียนรู้เรื่องนั้นนะครับทำให้ผมตื่นรู้ครับ คุณผู้ฟังครับ เพราะผมก็มีแนวคิดแบบเดียวกันครับ ผมคิดว่านะครับ ตัวผมเองไม่มีทางเป็นคนแบบนั้นครับ และเมื่อตระหนักว่าตัวเองก็มีจุดบอดเหมือนกันครับ ผมกลัวครับ ชั่วขณะนั้นนะครับ ผมตัดสินใจสองข้อครับ หนึ่ง ผมจะไม่ไว้ใจตัวเองครับ สอง ผมจะรับผิดชอบคนอื่นด้วยครับ ผมเชื่อว่าการตัดสินใจสองข้อนั้นนะครับ ช่วยให้เดินถูกทางครับ และทำให้นำตัวเองและผู้อื่นได้ด้วยครับ การขาดความรับผิดชอบนะครับ ในชีวิตส่วนตัวย่อมนำไปสู่ปัญหาในชีวิตส่วนรวมครับ เมื่อ สองสาม ปีก่อนนะครับ เราเห็นเรื่องแบบนี้เกิดซ้ำๆกับบรรดา ซี อี โอ ชื่อดังครับ สุภาษิตจีนนะครับ ว่าไว้ว่านะครับ เมื่อเห็นคนดีให้คิดเอาอย่างเขา เมื่อเห็นคนชั่วให้ทบทวนตัวเอง ผู้คนมากมายนะครับ คิดว่าการรับผิดชอบคือการเต็มใจรับว่าตนทำอะไรไปบ้าง ผมเชื่อครับว่าการรับผิดชอบอย่างมีประสิทธิภาพ เริ่มก่อนที่เราจะลงมือทำงานครับ คือเริ่มที่รับฟังคำแนะนำจากผู้อื่นครับ ผู้นำมากมายเห็นว่าเรื่องนี้ยากครับ และบางครั้งก็จะค่อยๆยอมรับครับ คำแนะนำเป็นขั้นเป็นตอนเมื่อนำตัวเองได้ดีขึ้น โดยมักเป็นไปแบบนี้ตามลำดับครับ คุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินคำพวกนี้คุ้นหูนะครับ ฉันไม่ต้องการคำแนะนำ ฉันไม่คัดค้านคำแนะนำ ฉันยินดีรับฟังคำแนะนำ ฉันตั้งใจหาคำแนะนำ ฉันมักทำตามคำแนะนำที่ได้รับ ความเต็มใจครับที่จะแสวงหาและยอมรับคำแนะนำเป็นมาตรวัดชั้นเยี่ยมครับสำหรับวัดความรับผิดชอบ รวมทั้งความเติบโตและพัฒนาการของผู้นำครับ การนำตัวเองได้ดีหมายความว่านะครับ คุณตั้งใจรับผิดชอบมากกว่าคนอื่นครับทำไมพูดอย่างนั้นนะครับ ก็เพราะว่าคุณรับผิดชอบไม่เพียงแต่การกระทำของตัวเองครับ แต่ของคนอื่นๆที่คุณนำด้วยครับ ภาวะผู้นำนะครับคือความไว้วางใจครับ ไม่ใช่สิทธิ์ครับ ดังนั้นเราต้องแก้ที่ตัวเราก่อนคนอื่นครับ เราต้องทำเรื่องที่เหมาะสมเสมอครับ ไม่ว่าเราจะขึ้นสูงแค่ไหน หรือว่ามีอำนาจมากแค่ไหนครับ เราไม่มีวันพ้นความยากลำบากนี้ไปได้ครับ คุณผู้ฟังครับ โทมัส เจ วัตสันครับ อดีตประธานของ ไอ บี เอ็ม ครับ กล่าวว่าไม่มีอะไรพิสูจน์ความสามารถของผู้ที่จะนำผู้อื่นได้ดี ไปกว่าการที่เขาทำเพื่อนำตัวเองทุกวันครับ จริงแท้ที่สุดครับ กลุ่มเล็กสุดที่คุณนำคือตัวคุณครับ กลุ่มที่มีหนึ่งคน ซึ่งเป็นกลุ่มสำคัญที่สุดที่คุณจะนำ ถ้าทำได้ดีนะครับ คุณก็จะมีสิทธิ์นำกลุ่มที่ใหญ่กว่า และแข็งแกร่งกว่าครับ หากคุณผู้ฟังมีประสบการณ์ดีๆ มีทักษะดีๆ สามารถพิมพ์แชร์ใต้คอมเมนต์เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้นะครับ และก็หากคุณผู้ฟังท่านใดอยากได้เนื้อหาที่ครบถ้วนมากกว่านี้นะครับ สามารถที่จะสนับสนุนทางสำนักพิมพ์ทั้งผู้เขียนและผู้แปล ผ่านทางช่องช้อปปิ้งออนไลน์และร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปได้นะครับ ขอบคุณครับ ถ้าหากคุณชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับทางช่องผมด้วยครับ เพราะคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะเสิร์ฟให้คุณฟังก่อนใคร ในทุกๆครั้งครับ และพบกับช่อง Wisdom ปัญญาวิชาชีวิตครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ที่รับฟังรับชมครับ ขอลาก่อนครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ